แต่ว่ามันจะของเราเนี่ยมันจะไม่เต็มที่ตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเราได้เรียนในห้องเรียนแล้วก็มันก็เหมือนมีมาตรฐานเดียวกันเนี่ยนะคะโปรเจกต์ที่เราได้ทำเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบ perfect กว่านี้แต่วันนี้นะคะครูก็จะให้นักเรียนทำเป็นอาจจะให้ลองทำเป็นโปรเจกต์เล็กๆแบบเล็กๆแบบ mini mini มากๆนะคะให้นักเรียนเนี่ยเอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาประยุกต์ใช้นะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่า perfect เหมือนถ้าเราอยู่ที่โรงเรียนเนี้ยมันจะค่อนข้าง perfect กว่านี้เพราะว่าทุกคนก็จะมีมาตรฐานเกี่ยวกับทรัพยากรนะคะเป็นมาตรฐานเดียวกันแต่วันนี้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะทุกคนก็จะต้องปรับนะคะปรับไปตามสถานการณ์เนาะยิ่งตอนนี้ก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมากกว่าเดิมอีกนะคะมากกว่าเดิมนะคะคนที่ไม่ได้เป็นก็จะเสี่ยงสูงอยู่นั่นแหละนะคะครูพรนี่ก็เสี่ยงสูงแล้วเสี่ยงสูงอีกนี่ก็เสี่ยงอีกแล้วก็จะต้องอยู่บ้านไปโรงเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็ นะคะมันก็ทุกคนก็จะต้อง save ตัวเองคือตอนเนี้ยมันระบาดหนักมากโดยเฉพาะหลังสวนนะคะ หลังสวนระบาดหนักมากนะคะก็จะต้องดูแลตัวเองเนาะนะคะเป็นแล้วก็ มันก็ดูแลตัวเองก็ save นะคะ save ตัวเองนะคะถ้าเป็นอยู่ก็นะคะกินอาหารที่มีประโยชน์พอให้เพียงพออย่างเงี้ยนะคะเราก็จะนะคะร่างกายเราก็จะแบบเหมือนกับว่ามีภูมิแบบว่าภูมิจาก ร่างกายที่แบบว่ามันแข็งแรงมันอะไรแบบนี้นะคะมันก็ช่วยต้านนะต้าน ถ้าเราแข็งแรงกว่ามันอะถ้าเราแข็งแรงกว่ามันเนี่ยนะคะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆคือการกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนได้เพียงพอดื่มน้ำได้เยอะอย่างนี้นะคะ มาดูนะคะมาดูว่าสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้เราจะทำอะไร ครูจะให้เรียนสร้างเกมค่ะสร้างเกมที่มันจะคล้ายๆกับครั้งที่แล้วแต่อันเนี้ยนะคะเราจะมีการประยุกต์เอาตัวดำเนินการมาใช้ด้วยนะคะเอาคำสั่ง if มาใช้ด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเกมที่เราทำเนี่ยนะคะเหมือนที่ครูทำเนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ทำเป็นเกมบวกเลขก็ได้นะคะนักเรียนอาจจะทำเป็นเกมอย่างอื่นก็ได้แต่ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะนักเรียนสามารถที่จะนะคะตกแต่งนะคะตกแต่งในส่วนต่างๆได้หมดเลยอย่างเช่นหัวข้อตรงนี้ให้เป็นตัวหนาเราก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะใส่สีใส่อะไรนะคะให้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรแบบนี้เราก็สามารถทำได้นะคะ อย่างเช่นของครูยกตัวอย่างเช่นข้อแรกเนี่ยนะคะในส่วนของการดีไซน์ครูก็ไม่ต้องอธิบายแล้วเนาะนักเรียนน่าจะทำได้ใช่ไหมคะ ในส่วนของดีไซน์เนี่ยนะคะครูไม่อธิบายแล้วนะครูอธิบายที่แบบเป็นหลักจริงๆเนาะนะคะ เช่นข้อ1 1บวกอะไรได้เท่ากับ10เรามีคำถามอ่ะ1บวกอะไรเท่ากับ10คำตอบมันก็คือ9ใช่ไหมคะผู้เล่นก็ต้องตอบตรงนี้นะคะ9นะคะถ้าถูกนะคะได้1คะแนนนะคะอันนี้ก็จะมีช่องผลรวมคะแนนนี่ครูยกตัวอย่างให้ฟังแต่ถ้าเกิดเข้าตอบ8ล่ะ เห็นไหมได้0ผลรวมคะแนนก็เป็น0นะคะมันก็จะต้องเปลี่ยนไปถ้าตอบ9เป็น1นะคะเราทำยังไงมาดูข้อ2กันนะคะ ข้อ2เดี๋ยวขออธิบายก่อนที่ไปข้อ2ขออธิบายในส่วนของคะแนนก่อนนะคะในคะแนนตรงนี้นะคะเราก็จะใส่คำสั่งให้มันแบบตามปกติที่เรียนคำสั่ง if เลยก็คือถ้าเกิดว่าช่องเนี้ยนะคะถ้าช่องนี้ก็คือ D4 ใช่ไหมคะถ้า D4 ตรงเนี้ยนะคะผู้เล่นตอบเท่ากับ9เนี่ยก็จะได้1คะแนนแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ก็คือ0คะแนนอันนี้นักเรียนทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะคำสั่ง if ตรงนี้นะคะส่วนในผลรวมคะแนนเนี่ย นะคะก็จะให้มันโชว์คะแนนของ E4 ตรงนี้เลยช่องนี้นะคะช่องนี้คือ E4 ก็คือผลรวมคะแนนคนนี้ก็จะให้มันโชว์เท่ากับ E4 เลยนะคะจะต้องมีวงเล็บด้วยนะเท่ากับ E4 นะคะ ก็ให้มันโชว์คะแนนเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อที่2เนี่ยก็คือก็จะต้องเอาคะแนนของ E4 กับ E5 มารวมกันใช่ไหมคะนักเรียนก็จะต้องใส่เท่ากับ sum E4 บวก E5 เป็นต้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในช่องข้อแรกเนี่ยให้มันโชว์ได้เลยนะคะเราก็ใส่คำสั่งให้มันโชว์เท่ากับ E4 ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าข้อนี้ข้อที่2ข้อ3ข้อ4เป็นต้นไปเราก็จะต้องบวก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 เป็นไปเรื่อยๆนะคะมาดูนะคะอย่างเช่นข้อนี้ สัตว์ อะไร ร้องเมี้ยวเมี้ยวสมมุตินะคุณตั้งคำโจทย์ตั้งโจทย์แบบ แบ๊วแบ๊วไปก่อนนะสัตว์อะไรร้องเมี้ยวเมี้ยว นะคะสัตว์อะไรร้องเมี้ยวเมี้ยวนะคะสัตว์อะไรร้องเมี้ยวเมี้ยวเราก็ ตอนนี้ก็คือแมวใช่ไหมแมวนะคะเราลองตอบไปก่อนแมวนะคะ เพราะฉะนั้นในช่องคะแนนเนี่ยวิธีการใส่คำสั่ง if เราก็ต้องเท่ากับ if เท่ากับ if วงเล็บเปิดนะคะถ้า d5 ใช่ไหมคะ d5 เท่ากับ แมวนะคะนักเรียนเวลาใส่นะคะเวลาใส่คำว่าแมวเนี่ยนักเรียนอย่าไปเปิดเว้นวรรคนะถ้าเกิดเว้นวรรคปุ๊บผู้ตอบเนี่ยนะคะตอบคำว่าแมวโดยที่ไม่มีการเว้นวรรคเหมือนที่นักเรียนเว้นเนี่ยคือจะผิดทันทีนะคะต้องดูให้ดีนะเท่ากับแมวนะคะให้ นะคะคอมมา ให้1คะแนน1คะแนน1ถ้าไม่ใช่ นะคะให้0อยู่ในเครื่องหมายคำพูดด้วยนะแล้วก็ ปิดนะคะอันนี้คือคำสั่ง เท่ากับแมว D5 เท่ากับแมว ให้ต่อให้ได้กับ1ครูทำผิดตรงไหนเนี่ย ไม่รู้จักแมว มันไม่เหมือนในนั่นเนาะไหนลองเป็นแคทดิ ถ้าเกิดเป็นใน Google ในนั่นมันถ้าเกิดเป็นใน Excel มันก็น่าจะได้อยู่ครูเคยทำแบบเนี้ยมันได้อยู่ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลอง แต่ต้องใส่ โอเคนึกออกละถ้าเกิดเป็นตัวเลขเราอาจจะไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้อความเนี่ยนะคะในช่องคำตอบนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายคำพูดให้โปรแกรมมันเข้าใจนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแมวได้ เป็นแมว เป็นแมวเมียวเมียว แมวนะคะ แมวโอเค แล้ว1คะแนนเพราะฉะนั้นเมื่อมันปรากฏ1คะแนนแล้วตรงนี้เขาได้2คะแนนแล้วใช่ไหมคะในผลรวมคะแนนตรงนี้เขาก็จะต้องปรากฏเป็น2คะแนนใช่ไหมมันก็ต้องไปปรากฏเป็น2คะแนนเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง sum ก็คือการบวกนะคะการบวก เราก็เท่ากับ sum เท่ากับ sum วงเล็บเปิดนะคะเราก็เอา e4 บวกกับ e5 ใช่ไหมคะแล้วก็ ก็เป็น2คะแนนแล้วนะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เขาตอบเป็น หมู ตอบเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แมวหมู0คะแนนคะแนนตรงนี้ก็ผลรวมคะแนนก็ยังต้องเป็น1อยู่มันก็จะเปลี่ยนจาก2เป็น1นะคะพอจะนึกออกไหมใครพอที่จะดีไซน์ออกมาได้ใครเอาคำถามแรกใครเข้าใจ ในการออกแบบเกมแบบมินิมินิมินิเล็กๆอย่างเงี้ยยกมือค่ะ โอเคนะคะ เอามือลงค่ะ ไหนใครสามารถที่จะทำออกมาได้ยกมือมีไหมยกมือใครนักเรียนคิดว่าตัวเองทำได้ยกมือค่ะ โอเคนะคะเอามือลงอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นของการออกแบบนะคะมันก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นการเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมได้แหละเหมือนที่นักเรียนเรียนของครูนุกใช่ไหมคะนักเรียนเรียนของครูนุกนักเรียนได้เรียนไหมที่แบบว่ารดน้ำต้นไม้แบบเนี้ยเราใช้ ไอตัวโปรแกรมในการเขียนโค้ดรดน้ำต้นไม้มันก็จะมีท่าเหมือนกันมี if คำสั่ง if เหมือนกันถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า40องศานักเรียนได้เรียนยังคะตรงนี้ เรียนยังคะ ได้เรียนไหม หรือว่าถ้าเกิดว่ารถเหมือนกับเราเรียนการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันมีเงื่อนไขเข้ามาแล้วใช่ไหมเหมือนที่เรียนกับคุณนุกวิชาวิทยาการออกแบบอะนะคะถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขเรามีกำหนดขึ้นมาถ้าเกิดว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยขับมาข้างหน้าขับไปข้างหน้าปุ๊บ เจอสิ่งกีดขวางข้างหน้า30เมตรให้รถยนต์มันทำยังไงให้รถยนต์มันชะลอให้รถยนต์มันหยุดนะคะมันก็เป็นการ ใช้คำสั่ง if เหมือนกันในที่นี้ก็เหมือนกันนะคะมันก็จะเป็นการเริ่มต้นเหมือนกันก็คือเป็นเงื่อนไขเหมือนกันนะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยลองนะคะลองทำอันนี้ครูจะให้10คะแนนนะอันนี้ครูให้10คะแนนนะคะ ถือว่าเป็น mini project แต่จริงๆอะที่ครูวาดฝันไว้คือมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะคะแต่ว่าก็นั่นแหละถ้านักเรียนทำแบบนี้ได้แล้วนะคะ วันหนึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนจะต้องมาแบบทำสื่อการสอนหรือว่าทำอะไรแบบว่าง่ายๆแบบอะไรแบบเป็นด้วย Excel หรือว่าด้วย Google Sheet เนี่ยนักเรียนก็จะมีพื้นฐานตรงนี้แล้วครูมั่นใจว่านักเรียนก็เอาพื้นฐานตรงนี้ที่ครูสอนไปเนี่ยไปประยุกต์ไปบูรณาการให้มันดูแบบ perfect หรือว่าดียิ่งกว่าเดิมได้นะคะเรามีพื้นฐานแล้วเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องแบบว่า ง่ายๆสำหรับนักเรียนแล้วนะคะเพราะเรามีพื้นฐานแล้วเรารู้แล้วเราอ่านคำสั่งออกเรารู้แล้วว่าทำไมคำสั่งนี้มัน error นะเราลืมใส่วงเล็บปิดหรือเปล่าเราลืมใส่คอมมาหรือเปล่าเราลืมใส่ เราแทนค่าเซลล์ผิดหรือเปล่าแบบนี้นักเรียนก็สามารถที่จะ รู้แล้วนะคะสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้แล้วทีนี้วันนี้นะคะที่ครูจะให้ทำนี่ให้นักเรียนออกแบบนะคะนักเรียนไม่ต้องเป็นเกมบวกเลขนะคะนี่ครูหัวข้อเป็นเกมบวกเลขแล้วแต่ว่าไอ้ข้อนี้มันไม่ใช่เป็นคำไม่ได้เป็นโจทย์ของบวกเลขเลยนักเรียนสามารถออกแบบเป็นเกมอย่างอื่นได้นะคะแต่ว่า สิ่งที่ครูจะให้ทำ pattern ที่ครูจะทำก็คือนักเรียนจะต้องมีการใส่คะแนนให้กับ สิ่งที่ครูจะโฟกัสนะนักเรียนจะต้องมีการให้คะแนนกับคำถามนั้นๆแล้วก็จะต้องมีการรวมคะแนนแล้วข้อสุดท้ายก็คือจะเป็นการรวมคะแนนทั้งหมด รวมคะแนนทั้งหมด คะแนนที่ได้ นะคะนักเรียนก็จะต้องเอาคะแนนทั้งหมดเนี่ยมาบวกรวมกันแล้วก็ปรากฏในช่องนี้นะคะเราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งซ้ำได้ นะคะ เดี๋ยวทำไมมันไม่บวกอ๋อโอเคมันคือ1คะแนนถูกต้องแล้วเพราะข้อนี้มันไม่มีคะแนนนั่นเองนะคะ แต่แล้วข้อนี้ลองตอบแมวสิมันจะ เห็นไหมตอนนี้จะเป็น2คะแนนแล้วแล้วก็ดีไซน์ในช่องรวมคะแนนก็อาจจะให้มันมีตัวอักษรที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใส่สีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะใส่สีนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานในการออกแบบเกมและต่อไปนะคะเป็นพื้นฐานอันนี้ก็จะ ช่วยเป็นแนวให้กับนักเรียนนะคะ โอเคนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนะคะออกแบบเกมออกมาแล้วก็อาจจะเป็นเกม ทายภาพก็ได้นักเรียนอาจจะเอาภาพมาใส่นะคะนักเรียนเอาภาพมาใส่ตรงนี้ก็ได้นะคะเอาภาพมาใส่ตรงนี้สมมุตินะเดี๋ยวครูทำให้ดูดีกว่านะคะจะได้มองภาพออกเดี๋ยวครูหาภาพก่อน เกมทายภาพเกมทายภาพ นะคะมาดูตรงนี้นะคะเราก็อาจจะเอารูปภาพ นะคะเราก็ อาจจะเอาสมมตินักเรียนจะเอาเป็นเกมทำนายรูปภาพใช่ไหมคะนักเรียนก็อาจจะเอารูปภาพมาใส่ดูนะเดี๋ยวครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบง่ายๆนะคะ รูปภาพครูไปไหนนะรูปส้ม ส้ม แล้วเราก็อาจจะถามนะคะอาจจะถามว่า จากภาพนี่คืออะไรสมมติจากภาพนี่คืออะไรนะคะ เราก็ขยับข้อนี้มันเป็นข้อ4เราก็ขยับออกไป นะผสานเซลล์เอาให้มันเป็นข้อ3นะคะอันนี้ก็ผสานเซลล์ให้มันรวมกันจะได้อยู่ในช่องเดียวกัน นะคะ อันนี้เราไม่ต้องผสานก็ได้นะคะเราไม่ต้องผสานก็ได้มันจะได้เป็นการอันนี้อยู่หรือว่านักเรียนจะเอาเส้นออกก็ได้ นะคะ นี่เป็นส้ม ส้มใช่ไหมเราก็ นั่นถูกต้องนะคะแล้วก็ ใส่ เท่ากับ if เท่ากับ if วงเล็บเปิด d อะไร d 7 d 7นะคะ d 7เห็นไหมส้มมันอยู่ที่ d 7 d 7นะคะ เท่ากับ ส้ม นะคะ คอมมา1นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ ให้เท่ากับ0โอเค อ้าว เกิดอะไรขึ้นส้ม D7 อยู่ที่ D6 ให้ลองดูนะถ้าเกิดเราประสานเซลล์แบบเนี้ยนะคะว่ามันจะอยู่ที่ D6 หรือ D7 นะคะนี่เมื่อกี้ครูใส่ D7 มันไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดใส่ D6 เนี่ยมันปรากฏคะแนนให้นะคะผลรวมคะแนนตรงนี้นะคะแล้วก็ซัม คะแนนตรงนี้มาบวกรวมกัน นะคะ ซัม ซัม E 4บวก E 5บวก6โอเคเท่ากับ3คะแนน นะคะแบบนี้เป็นต้น ภาษาเซลล์หน่อย แบบนี้เป็นต้นนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะดีไซน์เกมนะคะเกมได้นะคะ พอจะมองออกไหม ได้ไหมคะ ฮัลโหล ได้ไหมลูกใครได้ยกมือให้ครูหน่อยห้องนี้ไม่ค่อยตอบ ง่ายๆใช่ไหมสำหรับบางคนนี่คือแบบเป็นเรื่องแบบเบสิกมากแย่กว่านี้ผมก็ทำได้ยากกว่านี้ผมก็ทำได้ครับ โอเคนักเรียนก็เอาพื้นฐานตรงนี้นะคะไปบูรณาการใช้ในเรื่องต่อๆไปในการเรียนวิชาอื่นๆได้นะคะมันก็ในทางคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ การเขียนสูตรการเขียนโค้ดอะไรแบบนี้มันก็มีพื้นฐานที่คล้ายๆกันอยู่แล้วนะคะมันต้องมีความ ละเอียดรอบคอบนิดนึงแหละการเขียนโค้ดนะคะมันก็เหมือนกับการที่เราเขียนคำสั่ง if นี่แหละถ้าผิดนิดเดียวเหมือนที่ครูใส่ผิดเป็น D6 D6 กับ D7 เมื่อกี้เห็นไหมมันก็ error ได้มันก็ไม่ปรากฏคะแนนเหมือนที่เราต้องการได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ครูให้นักเรียนเนี่ยสร้างคำถามนะคะ ทำแบบเนี้ยนะคะจะไปออกแบบดีไซน์เกมแบบไหนก็ได้นะคะ10ข้อนะคะหรือจะมากกว่า10ก็ได้นะคะตรงเนี้ยที่ครูใส่คำว่าเลเวล2ไว้อะนะคะข้างล่าง นะคะเป็นการลิงก์ไป หน้าไป ไปหน้าที่2นะคะซึ่งตอนนี้หน้าที่2ครูไม่มีนะคะครูลองเปิดหน้าที่2ดู เป็นหน้าที่2แล้วลองลิงก์นะคะวิธีการใส่ลิงก์ตรงนี้นะคะนักเรียนไม่ต้องทำก็ได้ครูบอกเฉยๆนะคะนักเรียนก็แทรกเป็นการแทรก นะคะ แทรกลิงก์นะคะแทรกลิงก์ นะคะมันก็จะมีชีทให้เราอยู่ นะคะ เราช่วงชีทที่3นะคะถ้าเราไม่อยากใส่คำว่าชีทที่3เราอาจจะเป็นเลเวลถัดไป level up อ่ะ level up level up โอเค นะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะ คลิกไปเนี่ยมันก็จะคลิกไปที่ที่3ให้เราแบบนี้เราก็สามารถที่จะ สร้างเกมที่มัน up ขึ้นยากขึ้นจากเลเวล1นี้ก็ได้นะคะอันนี้คือบอกไปเป็นความรู้นะใครจะทำมาก็ได้ไม่มีปัญหาใครทำมาได้ก็ยิ่งดีนะคะ โอเควันนี้นะให้นักเรียนสร้างเกมเหมือนที่ครูอธิบายไปนะคะเสร็จแล้วให้ส่งมา ส่งในคาบทันไหม ไม่น่าทันใช่ไหม ส่งในคาบทันไหมคะลูก
ไม่น่าทันครับ
ส่งในคาบไม่ทัน สบายดีไหมครับชวกิจ ครูเพิ่งเห็นสังเกตถามครูว่าสบายดีไหมครับครูยังสบายดีอยู่ครับ ครูครับผมเอางานครั้งที่แล้วมาปรับแต่งนิดหน่อยส่งได้ไหมครับผมทำเป็นเกมไว้แล้วครับได้ครับนะคะ สุภกินก็เอามานะคะมาเพิ่มในส่วนที่ครูโฟกัสก็คือการรวมคะแนนการอะไรแบบนี้นะคะสุภกินก็เอามาประยุกต์ใช้ได้ใครจะเอางานครั้งที่แล้วมาเพิ่มเติมอย่างนี้ก็ได้นะคะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะก็ เพิ่มเติมให้มัน advance ยิ่งกว่าเดิมแค่นั้นนะคะอ่ะ ทีนี้ วันนี้ไม่ทันในคาบเอาในคาบไม่ทันส่งวันไหนดีอ่ะให้นักเรียนลองให้นักเรียนบอกครูดูสิคะ ลองบอกดูสิคะตัวเองไหวที่จะส่งตอนไหน ส่งตอนไหนดี อ้าวลองตอบมาวันนี้ในคาบไม่ทันวันไหนดีคะ วันไหนดีลูก อ่ะไม่ตอบ มีคนพิมพ์มาไหม อ๋อโอเคพิมพ์มา วันไหนภายในวันนี้วันพุธภายในวันศุกร์ ส่งภายในวันศุกร์ อย่างนั้นได้ไหมคะแต่วันศุกร์ก็คือวันศุกร์นะถ้าใครส่งมาช้าคือครูไม่ตรวจให้คะแนนแล้วนะอันนี้ โอเคไหมใครโอเค
โอเคครับ
ใครโอเคยกมือมาค่ะยกมือยกมือ โอเคส่งวันศุกร์นะงานนี้นะคะ แต่ว่าในคาบนี้นักเรียนก็จะต้องทำและนักเรียนก็จะต้องรายงานครูมาในอัลบั้มสร้างอัลบั้มมาเลยค่ะว่า เขียนว่าอัลบั้มที่เขียนว่า อัปเดตงานแล้วกันอัปเดตงานนะคะครูจะดูว่านักเรียนในคาบเนี่ยนักเรียนทำถึงไหนเพื่อว่าคาบครูก็จะได้ ไม่ทิ้งขว้างพอครูบอกว่าส่งวันศุกร์ปุ๊บในคาบไม่ทำไปทำเอาวันแต่เช้าวันศุกร์แบบนี้ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเริ่มทำตั้งแต่คาบนี้แล้วก็รายงานครูมานะคะว่าทำถึงไหนแล้วสร้างอัลบั้มมาเพราะว่า ครูจะปล่อยทิ้งไม่ได้เดี๋ยวพอครั้งหน้าสอบแล้วเราก็คือเดี๋ยวเราไม่ได้เจอกันติดตามงานยากคนที่มีงานค้างเคลียร์เรียบร้อยนะคะคนที่ส่งงานครบทุกอย่างแล้วก็ถือว่าดีมากๆขอชื่นชมนะคะมีความรับผิดชอบแล้วก็ ก็ถ้าเกิดคนส่งงานครบนักเรียนรับรองว่าครูให้เกรด 4อยู่แล้วส่งงานครบไม่มีงานค้างแต่ไม่ใช่ไม่หมายความว่าส่งงานครบแบบชุยๆอะไรแบบนี้นะคะไม่ใช่แต่คนที่ส่งงานครบตั้งใจทำนะคะครูให้เกรด 4แน่นอนนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าทำแบบที่ครูสอนนะแล้วก็ส่งมายังไงก็ไม่ผิดอยู่แล้วแล้วก็มันก็ได้คะแนนดีอยู่แล้วนะคะ โอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำงานนะคะเดี๋ยวเช็คชื่อ เพราะว่าบ้านครูตอนนี้ฟ้าร้องแบบ สนั่นมากที่บ้านนักเรียนฟ้าร้องไหมฝนตกฟ้าลั่นไหม ที่หลังสวนตกไหมคะ
เมื่อคืนตกค่ะ
แต่เช้านี้ไม่ตกเหรอ
ไม่นะคะ
กิติทัศน์ค่ะเช็คชื่อ กิติทัศน์ กิติทัศน์มาไหม กิติทัศน์ไม่อยู่เหรอ ชาวกฤษ ณัฐพงศ์ ณัฐพงศ์ค่ะ ดานุพล นักเรียนฟังหนูถ้าหนูจะไม่ตอบครูแล้วจะพิมพ์มาให้พิมพ์มาไม่ต้องยกมือนะเพราะว่าถ้ายกมือเนี่ยมันมีเพื่อนยกมือค้างไว้อยู่เดี๋ยวมันครูจะสับสน ปรัชญา
ลากิจครับ
เตชวิทย์
ลาครับลา
เตชวิทย์ลากิจลาป่วย
ลากิจครับ
พันนพธัญนพ
มาครับ
สุภกิน รพีพัฒน์ รพีพัฒน์ สักการ สักการ จักรพัฒน์ จักรพัฒน์โอเค ทีปกรณ์ นันท